ทันบ่เฮ้ย อ่าสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนมาเด้อมาพบมาพ้ออีก มาเบิ่งวิซวิชาอาชีพของหลักสามสิบห้าของซุมเฮาเนาะพี่น้อง โอ้แม่ค้าซุมเฮานี่แน่นอนขนาดพี่น้อง ให้ความต้อนรับอย่างดีพี่น้องรถวิโก้คันหนึ่งมาจอดนี่แทบจะบ่เห็นเลย ใครมาก็แวะเวียนมาซอยนี่เด้อพี่น้องเอ้ยไทยหลักสามสิบห้าเฮานี่เป็นแม่ยิ่งที่กล้าหาญขนาดพี่น้อง โอ้เจ๊แหล่คือได้เงินหลายแท้เนาะ
โอ้ยมื้อนี้ได้ขายดีได้มื้อนี้เอามาได้สามสิบโล
ให้ความสามัคคีกันพี่น้องขายแบบเป็นเป็นกลุ่มเป็นโงน โอ้เจรอนคือหนึ่งลูกซี่เนาะมื้อนี้เนาะ
มึงบอกป้ามึงยิ้มแน่
อ๋อเป็นอันมื้อนี้อันเจรอนเพิ่นขายลูกซีนพี่น้อง มารักษาสิหาเฮาก็ให้ความต้อนรับอย่างดีเนาะพี่น้องคำแม่นรถไผมากะ ไผมากะแวะเวียนมาซื้อซอยกับเจ้าในเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง รถคันใดมากะเต็มรถเต็มรถพี่น้องเพิ่นขายปิ้งไก่ โอ้เบิ่งเบิ่งพี่น้อง อาชีพแบบนี้อยากเบิดไปเลยได้พี่น้องแต่ว่าทางรักษาสิหาเฮายังอนุรักษ์เมียนอยู่ โอ้ห่านไข่คำสมจิตกับผู้วินี่แน่นอนขนาดพี่น้องยามเวลาที่เพิ่นหาเงินก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ได้พี่น้อง รถคันหนึ่งก็เต็มเลย อันนี้มื้อนี้เป็นวันพักผ่อนเนาะพี่น้องวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ทุกคนก็จะพาผ่านทางเส้นทางหลักสามสิบห้าเฮาไปเพิ่นก็แวะเวียนเพิ่นมีน้ำใจนะพี่น้องเพิ่นก็มาจอด จอดให้แม่ค้าเซาขายทางซุมเฮาหลักสามสิบห้าเฮาได้ขาย โอ้โหเบิดเลยหัวหน้าซี บางคนก็โชคดีก็ได้ขายเนาะพี่น้องเพราะว่าคันรถคันหนึ่งนี่ แล้วแต่ไผสิโชคดีเด้พี่น้อง เป็นอะไรอัน ขายดีบ่แม่แสน
ขายดีขายดีขายดี
เบิดแล้วบ่
เมื่อแล้วปิ้งไก่ก็เมื่อแล้ว
<laughs> โอ้ขายดีขนาด โอ้แม่แสนเพิ่นก็บ่ได้ธรรมดาบ่มีวันหยุดวันพักผ่อนเนาะพี่น้อง โอ้ถ้าไผได้เมียรักษาอยู่หานี่ถือว่าบ่ได้ธรรมดาได้นี่ดวงดีได้พี่น้อง ถือว่าผู้นั้นน่ะโชคดีเพราะว่าแม่หญิงรักษาสิมาเฮาเพิ่นดูเพิ่นมั่นได้พี่น้อง เนาะเพิ่นขาย แล้วแต่ไผสิมีน้ำใจเนาะพี่น้องซื้อซอย วิถีชีวิตอันนี้ก็เฮาเห็นแต่เฮาน้อยๆจนใหญ่ก็ยังอยู่คือเก่าเนาะพี่น้อง รถคันใดมาจอดนี่ แม่นจุเพิ่นแล่นใส่รถได้พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
โอ้ปิ้งไก่เจ๊แหล่อยากเบิดเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
เอออยากเบิดแล้วมื้อนี้ขายดีเป็นพิเศษ
แล้วก็ขายแล้วก็บ่มีการผิดการเถียงกันได้พี่น้องเพิ่นก็ เอาใจใส่กันขนาดแล้วแต่โชคไผมันมันเด้อพี่น้องเพิ่นขายเครื่อง
มีเบิดทุกอย่างมาค้ำดองก็มีนี่มาเด้อมาเด้อ
โอ้ ขายจนกว่ารถสิไปได้โอ้ยายแถวก็หยัดเงินใส่ถุงบ่ได้ง่ายเนาะ ไผได้เมียรักสามสิบห้านี่ถือว่าผู้นั้นโชคดีเด้อพี่น้องเด้อ แม่ยิ่งรักสามสิบห้าเฮานี่ถือว่าดูอหลี ตื่นดึกลูกสาวโอ้เบิดเลยดีใจว่าซั่นเนาะ
มา
โอ้เจ๊แหล่เพิ่นเนาะพี่น้อง หลังจากการขายแล้วก็สิเพิ่นก็พากันยืนเต้นอยู่ได้แม่ค้าหลัก สามสิบห้าเฮาบ่ถือว่าบ่ได้ธรรมดาเด้อพี่น้อง เอ่อหลังจากอันวิดโควิดไปในโควิดซาซาในน้อยหนึ่งแม่ค้าเช้าขายซุมเฮาก็ออกมาหลายขึ้นเนาะพี่น้อง ทีมงานราคาสิบห้านี่หลายได้แม่ค้าในตลาดตะลีเฮานี่แล่นน้ำรถนี่ มันยังยายแถว ฮะ อ่าขอจบขอขอบใจก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่าซำนี้ก่อนเนาะเบิ่ง